ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยไม่ดีอ่ะ ก็ต้องตอบตอบตรงๆเนี่ยมันมันค่อยๆไม่ดีนะฮะต้องค่อยๆไม่ดี หนักกว่าน้ำท่วมนะหนักกว่าคือน้ำท่วมมันมาแล้วเห็นเลยแต่นี่มันเหมือนเหมือนไม่เห็นนะเหมือนไม่เห็นแล้วก็แล้วมันค่อยๆค่อยๆเอ่อค่อยๆหนักขึ้นค่อยๆหนักขึ้น เอ่อถามว่ามันมาจากอะไรเนี่ยมันน่าจะมา เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะแต่คิดว่ามันมันมาจากหลายๆอย่างผสมกันหลายๆอย่างผสมกันเอ่อบางคนบอกเป็นเรื่องของรถคันแรกหรือเปล่าก็มีส่วนตอนนี้ถือว่าหนักนะฮะถือว่าหนักมากเราเป็น consumer product นี่เราได้รับผลนั้นยอดขายตกพอสมควรเนี่ยนะฮะ ครึ่งปีแรกเราเอ่อ ตัวเราเองเนี่ยครึ่งปีแรกเราขึ้นนะฮะแต่ตลาดรวมเท่าที่เข้าใจคือตก แต่ครึ่งปีหลังตอนนี้เราน่าจะเริ่มตกบ้างแล้ว เริ่มตกบ้างแล้วแต่ว่าตลาดรวมน่าจะตกมาก